มาละ มาละ MX ร่างเจสัน มาเพื่อนไปฆ่าเพื่อแม่ เมื่อกี้เห็นไฟตรงนี้ มีไฟในห้องนี้ใช่ไหมหวัดดีหนุ่มหวัดดีโรแลนด์นี่ใครเนี่ย ไม่ถึงไอสัตว์ กลับมานี่ดิ หนีหัวเกตไอเกตมานี่ไอเกต ไอเกต กลับมานี่ไอเกตไอเกตไอเกต ฉีกกระชากลากหัว ไอ้นี่หลบไอ้นี่หลบ เหยียบ <laughs> มึงหลบทำไมวะไอ้เหี้ยกูฆ่าต่อหน้าห้องเลยมึงคือมึงไม่รู้ตัวเหรอเลยไงไอ้นี่อะไรอะเพื่อนจู่ๆก็เดินมาเจอกัน กลับมานี่ไอ้หนุ่ม เหยียบแม่ง ฉีกไอ้สัตว์โหแม่งไอ้เหี้ยอยู่กองจุดเดียวกันหมดเลย คืออะไรวะ เหยียบ แม่งหวัดดีเพื่อนฉีกอีก ตายแบบ double ฮ่าฮ่าอะไรเฮ้ยอยู่กับ3คนเลยตรงนู้นกับฝั่งนู้นตรงไกลๆคนนึง โอเคมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันกำลังเอาของอยู่ หวัดดีเพื่อนหวัดดี what's up bro กลับมานี่เฮียชีต ไม่ชีตไอ้เฮียแม่งไม่ตายมันยังรอดเหรอวะชีตไอ้ชีตแม่งยังรอดแล้วไอ้นู่นอยู่นู้น โอเคกลับไปหานู่นแล้ว ส่วนไอ้คนนั้นปล่อยไป ไอ้มันไอ้ไข่เนี่ยไอ้ที่โกโจไอ้สัตว์เดินไปเจอโกโจเฉยกลับมานี่โกโจ เฮียอะไรสัตว์กูไม่ทำ <laughs> โดนเหยียบตายโอเค อ้าวไอ้นั่น มันไม่เห็นกูใช่ไหมน่ะมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว โอ้ยเฮียแม่งนึกว่ามันจะเดินโค้งขึ้นมาแม่งไม่เดินโค้ง อะไรของแม่งวะ ต้องแอบทำไมล่ะไอสัตว์แป๊บนึงไม่รู้ มันกลับมานี่ไอ้เหี้ยหัวทองไอสัตว์ เต็มเต็ม กับนี่มันสัตว์มึงโดนเจสันวิ่งไล่แล้ว เจสันไอ้เชี่ยมึงเอาผิวเหรอผิวเหรอ มึงคิดว่ามึงผิวเหรอวะฮะ มึงคิดว่ามึงผิวเหรอไอ้สัตว์ มึงคิดว่ามึงไอ้เชี่ยแม่งผิวจังวะ เฮ้ย มึงเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้วไอ้นี่เกินไปแล้วไอ้นี่เกินไปแล้ว ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แม่งกูค่อยๆก็ได้เอาละเดี๋ยวคนนู้นคนสุดท้าย แม่งเล่นมุมละ มาดิเพื่อน เต็มเต็มรอบนี้กูไม่หลงคนเดิมนะเว้ย กลับมาเนี่ย Come back here motherfucker จะดีไปไหนเพื่อน ทางตันไอสัตว์มึงตายซะ คนไทยด้วยนะเมื่อกี้ เรียบร้อย เจสันเต้นเต็มสเต็ปเป็นไงโอ้โหสเต็ปเทพ ชิชิคะคะคะ จีจี มาไอ้น้อง ฮ่าฮ่าฮ่า Friday the 13 น้องๆศุกร์ 13ฝันหวาน ต้อนรับศุกร์ 13ด้วยเจสัน คนอยู่ห้องนี้ กูเห็นเพื่อนกูเห็นไฟมึงอะ ไฟมึงโอ้ยเฮียแม่งเลย ไปดูแล้วไปดูแล้วเออชีตสวัสดีเพื่อนมาที่มันซ้ำชีตกาย มึง AFK เหรอมึง AFK งั้นมึงก็ตายด้วยท่านี้ไป เรียบร้อย โอเค โอ้แม่สาว ทำอะไรในห้องนี้กันเหรอแม่สาวน้อย กลับมานี่พวกขี้อ่ะ หวัดดีไอ้ขาว come back ดู เป็นไงนะคิดดีเหรอ คิดดีเหรอฮะคิดดีเหรอ เดี๋ยวมึง ฉีกแม่ง เห็นไหมเห็นไหม นี่นะมึง <laughs> นุ่นเหยียบหวัดดีแม่สาวน้อย เอ้ยเฮียไม่โดนไอสัตว์ อ้าว ทำไงดีอ่ะ อุดเหยียบแม่งเลยแล้วกัน <laughs> โอเค เอาล่ะ ห้องนี้ปะไม่อยู่ ไม่น่าหลบห้องนี้แน่เลยเนี่ยนะ เอาดีเพื่อน โอ้ยเฮียแม่งมาอะไรมาเมื่อกี้กระตุกวะ เอ้ยทำไมเบคอนมันกระตุกวะ มานี่ ชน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 ไม่นะมึงไอ้เหี้ยเบคอนโคตรกระตุกเลย ไอ้เหี้ยเบคอนหยุดก่อน หยุดก่อนเบคอนคุณ ให้กูฉีกหน่อยเหี้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ดักหน้าดักหน้าดักหน้า หวัดดีเพื่อน What the ฮะ อะไรวะ แม่งอะไรวะเมื่อกี้ทำไมกูไม่ล่างไปอ่ะ ไอ้เวนนี่แม่ง จะดีไปไหน คิดจะรอดจาก MX นั่นเหรอ <laughs> รอแป๊บนึงเพื่อน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เหี้ย แม่ง สวัสดีไอ้เกต ไอ้เกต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  โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยมันไม่วิ่งไปวะ แม่ฉลาดนะมึงเนี่ย หิวดิ ไม่หิวไม่หิวไม่หิวกูกระทืบทิ้งเลยแล้วกันนี่นะโอเคเหลือ2คนโคตรไวอ่ะไอ้เหี้ย <coughs> มา มีอยู่ตรงด้านหน้าคนนั้นใช่ไหม หรือว่ามาทางนี้ดีเอาดีโกโจ หวัดดีโกโจเหี้ยแล้วราขาดครึ่งนะมึงอ่ะกลับมาเนี่ย อิสอาขาดครึ่งไทม์ นี่นะมึง ฉีกแม่งเลย โอเคไอ้นั่นมันดักตรงหัวมุมป่ะเหี้ย นั่นน่ะมันดักตรงเนี้ย เอ๊ะหรือว่าอยู่ห้องนั้นปะนั่นมันดักตรงหัวมุม ไม่มันอยู่ห้องนี้ไอ้เหี้ย มึงไปทำอะไรในห้องนั้นมันอ่ะเฮ้ยเพื่อน ฮัลโหล <laughs> ว่าไงเพื่อน เหยียบแม่งสักทีดิ หิวอ่ะหิวไปเลยหิวไปเลยโอเคนั่นแหละนั่นแหละ กูจะได้เหยียบมึงแล้วไอ้เหี้ยหลบทำไมล่ะไอ้สัตว์มึงหลบ อ๋อวิ่งติดกำแพงอ๋ออะไรมึงเนี่ยอ๋อ ขอเล่นสักหน่อยนะเล่นกับเหยี่ยวหน่อย ว่าไง ยอมแพ้เหรอ มึงก็ไปเกิดซะเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเต้นเลยนี่ ยินดีต้อนรับสู่ศุกร์ 13ฝันหวานครับ ก็ โอเค สนุก MX เล่นมัน ก็ ยินดีต้อนรับกับศุกร์ 13ฝันหวานกันนะครับ เย่